ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังเรื่องฟ้าฝนเป็นพิเศษนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่ เจ็ด เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงคาจิกิ ซึ่งอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้เวียดนามและลาวนะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกมากขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด ผลกระทบจากพายุและมรสุมที่แรงขึ้นก็จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากและมีลมแรงในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มนะครับ นอกจากนี้คลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็มีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ครับ และเพื่อความปลอดภัยขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ